เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผมยอดแชร์คลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมก็ได้ง่ายเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะครับผมเรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปนะครับว่า hmmdollar.com นะผมที่ตรงนี้ตามผมไปเนาะก็พิมพ์กันไปได้เลยครับผม อันนี้ผมก็จะช้าหน่อยครับผมพอพิมพ์ค้นหาตามกันไม่ได้แบบนี้แล้วผมก็จะเข้ามาในเว็บไซต์ผมลิงก์เข้ามาในเว็บไซต์เป็นแบบนี้เลยเนาะแล้วในเว็บไซต์นะผมก็จะมีเรื่องลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมใครที่ไม่มีผมสมาชิกเรากดสมัครกันไปได้เลยเนาะ ครับผมก็กดกันไปนะครับผม พอเรากดสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมจะมาในหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยผมเราได้สมัครสมาชิกกันได้เนาะมีเราได้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมอีเมลรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้ผมติ๊กตัวนี้ไปเพิ่มการยืนยันเนาะกดสมัครไปนะผมปีตอนนี้ทำการสมัครได้ที่เราแบบง่ายๆเลยเนาะหรือใครนะครับผมที่มีบัญชีลงชื่อใช้งานนะผมก็กดลงชื่อใช้งานที่ตรงนี้ไปได้เลยผมเรากดลงชื่อใช้งานกันเนาะนะครับผม กดไปได้เลยนะครับผม แล้วก็พอลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมานะผมหลังจากนั้นเนาะแล้วเข้ามาแล้วผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เลยนะครับผมจากที่เราได้ลงชื่อใช้งานมาหรือสมัครสมาชิกมาเนาะแล้วก็จะมีทั้งหมดหมู่และบริการในส่วนหน้าต่างแรกนะผมให้เรากับเราได้เลือกทำการกันได้ด้วยเนาะแล้วก็จะมีเช่นในส่วนตรงนี้นะผมเพื่อเราได้มาทำการเลือกกันได้ด้วยมาทำการกันได้ด้วยเนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มีเงินในส่วนตรงนี้เพื่อจะมาทำการนะผมเราอยากจะเติมเงินเนาะเราก็สามารถกดไปที่ตรงนี้ก็ได้ผมเรียกว่าเติมเงินเนาะนะเรากดเข้ามาที่เติมเงินกันแล้วผมหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมไม่กับเราสามารถกดเติมเงินกันได้เนาะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีช่องทางการเติมเงินด้วยนะผมที่อยู่ตรงนี้กับเราสามารถกดเลือกดูกันได้ผมที่เราจะเติมเงินกันได้เนาะเรากดเข้ามาดูกันแล้วที่ช่องทางการเติมเงินนะผมก็จะมีทั้งสแกน QR Code นะผม True Money Wallet เนาะ Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ผม4ช่องทางกับเราสามารถเลือกเติมเงินกันได้ด้วยเนาะสะดวกหรือสนใจช่องทางไหนก็สามารถเลือกกันได้เลยนะผมใน4ช่องทางนี้นะก็เป็นแบบนี้เลยนะผม แล้วหลังจากที่เราผมเติมเงินไปได้แล้วเรากดกลับกันมาผมที่หน้าเดิมของเรากันได้ผมเรากดกลับกันมาเนาะเรากลับกันมาที่หน้าเดิมของเรากันแล้วที่นี่เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการผมที่เราต้องการจะทำการกันเนาะเรากดเลือกไปที่หมวดหมู่นะผมหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการนะผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะทำการเราก็เลือกกันไปได้เลยผมปั๊มยอดแชร์นะผม TikTok ก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะผมเราก็เลือกกันไปเนาะ พอเลือกหมวดหมู่ไปได้แบบนี้ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกกันต่อเรากดเลือกกันดูที่บริการเนาะบริการนะผมปั๊มยอดแชร์ก็อยู่ตรงนี้เลยผมวิดีโอ TikTok เราก็เลือกไปแล้วพอเลือกหมวดหมู่และบริการไปได้แบบนี้แล้วผมคราวนี้ก็ได้ผมหลังจากที่เราเลือกไปก็มีคำอธิบายเขาก็บอกเราแบบนี้ด้วยผมเราได้เขาจะเพิ่มเติมมาได้เนาะครับผมหรือว่าใครที่เข้าใจอยู่แล้วนะครับผมหลังจากที่เลือกบริการตามผมมาแบบนี้แล้วผมทีนี้เรากลับมาที่คลิป TikTok ของเราแล้วผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์นะพอเราได้ลิงก์ของคลิป TikTok เรากันมาแล้วคราวนี้เราก็ลิงก์มาวาง พอเราวางลิงก์ไปได้แล้วทีนี้เราก็ใส่จำนวนที่ต้องการปั๊มไปได้เลยครับผมก็ใส่กันไปเนาะพอใส่ลิงก์ก็จำนวนได้แล้วคราวนี้เราก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผม แล้วพอเรากดสั่งซื้อไปแล้วผมสั่งซื้อเราก็จะมีระบบผมขึ้นมาแจ้งบอกแบบเราแบบนี้ด้วยนะผมเป็นตัวหนังสือสีเขียวแบบนี้เนาะ ก็เป็นเพียงแบบนี้เลยผมง่ายๆแค่นี้เนาะและหลังจากการสั่งซื้อไปนะผมสั่งซื้อเราก็จะเป็นออเดอร์ผมเด้งไปอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะผมเป็นประวัติการสั่งซื้อกับเราสามารถกดเข้ามาดูกันได้เนาะเรากดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อแล้วประวัติการสั่งซื้อก็จะเป็นการแจ้งบอกออเดอร์สถานะเลยออเดอร์แบบนี้กับเราสามารถที่จะกดดูกันได้ด้วยเนาะก็ดูได้ผมอย่างออเดอร์ที่ทำการไปสักครู่นี้ผมมีบอกว่ารอดำเนินการแบบนี้ผมก็รอกันไปก่อนสักครู่แล้วผมไม่ต้องใจร้อนอะไรเลยเนาะเพียงเท่านี้เองนะผม หรือว่าในระหว่างนี้ที่เรารอกันอยู่ผมหากใครเกิดสนใจบริการไหนอื่นเพิ่มเติมทางเว็บไซต์แล้วผมเลยอยากจะดูบริการอะไรเพิ่มเติมเนาะเราสามารถกดมาที่ตรงนี้กันได้ผมที่เขาบริการทั้งหมดเนาะเข้ามากันได้เลยผม เราเข้ามากันเลยที่บริการทั้งหมดเอาผมในหน้าต่างของบริการทั้งหมดก็ได้เป็นแบบนี้เลยเนาะเราเข้ามาแล้วผมก็ได้มีหมวดหมู่และบริการอื่นมากมายทางเว็บไซต์แล้วก็จะมีรายละเอียดของเว็บไซต์ที่อยู่ตรงนี้ของบริการเนาะให้กับเราได้กดดูกันได้ผมสนใจบริการไหนเราอยากจะดูรายละเอียดก่อนไปทำการผมก็สามารถเข้ามากดคลิกดูตรงด้านนี้ได้เลยผมเพื่อมาดูรายละเอียดของบริการเนาะก็ตามแบบนี้นะครับผม หรือว่าใครนะครับผมในระหว่างนี้ที่กำลังดูอะไรกันฆ่าเวลากันอยู่แบบนี้ผมแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานผมในการสั่งซื้อเนาะอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมเราก็สามารถกดไปที่ตรงนี้ก็ได้ผมเป็นคำว่าตั๋วเนาะเพื่อมาแจ้งปัญหาแอดมินนะผม กดกันไปได้เลยผมแล้วกดเข้ามากันแล้วที่คำว่าตั๋วเนี่ยผมในส่วนของตั๋วหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้เราได้มาพิมพ์แจ้งปัญหาแอดมินได้ผมง่ายๆก็แค่เรามาแล้วก็มาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความที่ตรงนี้ไปผมพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วเรากดส่งตั๋วนะผมเป็นตอนนี้เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้เป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยเนาะใครที่เกิดปัญหาอะไรยังไงนะผมก็เข้ามาทำตามกันแบบนี้ได้เลยเนาะผม หรือว่าใครนะผมใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยแล้วผมได้ใช้ไปรู้สึกว่าชอบอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูแล้วผมก็สามารถกดไปที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่เขาแนะนำเพื่อนเนาะ เรากดเข้ามากันแล้วที่แนะนำเพื่อนนะผมหน้าต่างการแนะนำเพื่อนได้เป็นแบบนี้เลยนะผมไม่กลับเราสามารถกดเข้ามาดูกันได้เนาะเราจะแนะนำเพื่อนนะผมเราก็กดเข้ามากันแล้วเราก็คัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้ผมไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักผมเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาในเว็บไซต์เนาะเพียงแต่นี้ก็เป็นการแนะนำเพื่อนได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมเพราะว่าพอเพื่อนของเราหรือคนรู้จักของเราผมเห็นลิงก์แล้วเนาะเขากดเข้ามาในลิงก์เดี๋ยวก็จะเด้งไปเว็บไซต์ได้ทันทีแล้วผมแค่เขามาสมัครแล้วก็ทำการตามที่เราทำไปโอเคนี่ก็เป็นการแนะนำแล้วเนาะ ผมเราก็ดูอะไรกันไปมากแล้วผมก็พูดไปเยอะแล้วเนาะคราวนี้ผมก็ลองกลับมาดูที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเรากันนะผมว่ายอดแชร์เป็นยังไงบ้างแล้วผม แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่ผมตอนนี้ยอดแชร์คลิปวิดีโอ TikTok ของเราก็ได้ประมาณกับที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะ ก็ง่ายๆเป็นตัวนี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครอยากจะทำตามผมก็มาทำตามกันได้ง่ายๆเลยเนาะพิมพ์ค้นหาเว็บ hm.com แล้วผมหรือว่าจะกดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์ hm.com ผมแปะไว้ให้ก็ได้เลยผมสำหรับใครที่สนใจอยากทำตามเนาะ ก็มีเพียงเท่านี้เลยผมสำหรับวันนี้เนาะใครที่อยากจะทำตามผมก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมกับเว็บไซต์ hm.com เนาะผมอาจจะมีพูดผิดพูดถูกกันบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ตามนี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องขอบคุณที่รับชมด้วยผมก็ขอบคุณนะครับ